อ่ะก็กล่าวทักทายกันก่อนนี่วันพฤหัส ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ โพสต์คลิปหรืออะไร สื่อสารกับใครเท่าไหร่เพราะว่าโทรศัพท์เสีย ก็เอาเครื่องเก่ามาใช้ ภาพมันก็เลยแบบ ไม่นิ่งเท่าไหร่เพราะว่า อันเก่าไอ้โทรศัพท์หน้าจอมันแตก มันก็เลยทำอะไรไม่ได้ การนี้เอาเครื่องเก่าที่ว่าของลูกสาวที่มันใช้ไม่ได้แล้วที่ว่ามัน มัน low-tech อะตกรุ่นอะมัน ภาพมันมันจะไวมันจะลายตาหน่อย ก็เลยไม่ค่อยได้โพสต์คลิปบอกอะไรมาก วันนี้ก็เกี่ยวกับงานจะ ให้ดูอะไรนะครับ ก็เกี่ยวกับงานเกียร์นี่แหละผมก็ทำส่วนมากทำเกียร์ ก็มีเดี๋ยวนี้ก็มีการทำเกียร์ เยอะขึ้นหลายอู่ก็เริ่มทำเป็นหมดแล้ว ตอนนี้ปัญหาคือ ก็มีหลายท่านโทรมาถาม ถามผมนะเกี่ยวกับอาการต่างๆที่ว่าเปลี่ยนซ่อมเกียร์ไปแล้วเนี่ยนะภาพมันไม่ค่อยชัดเป็นซะอย่างเงี้ย เนี่ยซ่อมเกียร์มาแล้วเปลี่ยนอะไรหมดแล้ว แต่มันมีอาการกระตุงกระตุกบ้างเปลี่ยนช้าบ้างอะไรประมาณเนี้ย ให้แก้ไขตัวไหน เอ่อ เดี๋ยวอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าการซ่อมเกียร์กับการเปลี่ยนอะไหล่นะการ overhaul กับการเปลี่ยนอะไหล่มันมันเราต้องแยกก่อนนะว่า มันมันไม่เหมือนกันนะ การเปลี่ยนอะไหล่คือการเอาอะไหล่เก่าออกอย่างนี้แล้วอะไหล่ใหม่ใส่เข้าไป นั่นคือการเปลี่ยนอะไหล่แต่การซ่อมการ overhaul คือจริงคือการวิเคราะห์ซ่อมแต่คือว่า ต้องรู้สาเหตุว่าทำไมเราถึงเปลี่ยนอะไหล่ถ้ามันเสียเสียอาการเป็นยังไง ทำไมต้องเปลี่ยนอะไหล่เปลี่ยนชิ้นชิ้นนี้ไอ้เปลี่ยนมันเปลี่ยนหมดอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีข้อมูลพวกนี้มันจะมีข้อมูลมันมีระยะมันมี องค์ประกอบเยอะหลายๆอย่างที่ผมเคยพยายามพร่ำบอกตลอดเวลาว่าองค์ประกอบมันเยอะ เราต้องเข้าใจระบบมันก่อนว่ามันทำงานยังไง คลัตช์แต่ละชุดแต่ละเกียร์เนี่ย เกียร์หนึ่งสองสามสี่เนี่ย มันเอาอะไรตัวไหนมาทำงานบ้างเราต้องรู้ชิ้นส่วนมันก่อนว่าเกียร์หนึ่งคลัตช์ตัวไหนจับ ชุดไหนเบรกชุดไหนจับ อืมแล้วพอรู้ว่าชุดนี้ชุดนี้จับปุ๊บพอมีอาการขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถ อย่างเกียร์ลูกนี้ อาการที่แจ้งมาคือหนึ่งไปสองกระตุก แล้วก็ช่วง overdrive กระตุก ประมาณนี้แต่เกียร์มีครบแต่ว่ากระตุกแล้วก็ลื้อมาเนี่ยผ้าคลัตช์ก็ไม่หมด นะแต่ว่า O-ring แข็งผ้าคลัตช์ปกติเลยก็เกินไม่ตัน O-ring แข็งหน่อยนึง คราวนี้เราก็ต้องมาวิเคราะห์งานงานตามที่ผมถึงบอกว่าทำไมข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญเพราะอะไรเพราะว่าเวลาผมประกอบเกียร์หรือผ่าเกียร์ทำอะไรพวกนี้ ผมจะถามอาการว่าอาการเป็นอะไรนั่นคือจุดที่ต้องสังเกต ต้องพิจารณาเป็นพิเศษคือจุดจุดนั้นที่ว่าอาการเป็นอย่างนี้สมมติลูกนี้อาการหนึ่งไปสองกระตุกเอาไว้ได้กระตุกผมก็ต้องมองชุดนี้ก่อนว่าไอ้หนึ่งกับสองเนี่ยหนึ่งไปสองคลัตช์ชุดไหนทำงาน overdrive ชุดไหนทำงานมันถึงกระตุกตอนนั้นปกตินิ่ม เข้าเกียร์เหยียบเบรกเข้าเกียร์ดีนิ่มแต่ว่าพอออกตัวหนึ่งไปสองกระตุกปุ๊บ องค์ประกอบมันก็มีหลายอย่างครับผมก็ต้องวิเคราะห์ ก็ต้องไล่ตั้งแต่ชุด ชุดลูกสูบชุดระยะ แล้วก็มานี่ เรือนวาล์ว body เออสมองกล แล้วก็ท้ายสุดคือระบบไฟฟ้า ซึ่งในนี้มันจะมีข้อมูลให้ ที่ผมพยายามพร่ำบอกว่ามันมีข้อมูลให้ศึกษา อันดับแรกเลยเราต้องเข้าใจผมว่าอันอย่างเกียร์นี่คือ อ่าสามศูนย์สี่ศูนย์ แอล อี มันก็อยู่ในอีซูอยู่ในโตต้าแล้วแต่ว่ามันเกียร์รุ่นนี้มันใช่หลายหลายหลายคันหลายยี่ห้อ คราวนี้เราต้องมาดูข้อมูลมันก่อนว่ามันอย่างนี้ อันดับแรกเลยเบื้องต้นเลยเนี่ย อันนี้เป็นระบบ อันนี้เป็นระบบไฟฟ้าใช่ไหมเราดูก่อนว่าอาการหนึ่งอันนี้อันนี้เป็นไฟฟ้าอันนี้อันนี้คือเวลามีโค้ดเกี่ยวกับปัญหาไฟฟ้ามีโค้ดขึ้นมา มันก็จะบอกขั้นตอนว่าเช็คอะไร เริ่มต้นเช็คที่ไหนชุดหนึ่งสองอันนี้คือ wiring นี่มันจะมีกล่องควบคุมนี่คือชุดเล่มนี้คือเป็นระบบเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเกี่ยวกล่องอันนี้ไว้ก่อนถ้าว่าไฟไม่โชว์หรืออะไรแล้วพักไว้ก่อนอันนี้คือประการด่านสุดท้ายถ้าส่งเกียร์มาทำอย่างนี้ผมจะไล่ชิ้นส่วนอย่างนี้ก่อนคราวนี้พอจะรู้ชิ้นส่วนตัวนี้ปุ๊บเราก็ต้องรู้ก่อนว่าไอ้คัตเนี่ยเนี่ยสามศูนย์สี่ศูนย์เนี่ยเกียร์ตัวเนี้ยคือข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญผมทำไมผมอ่านทุกวันเนี่ยเงี้ยเราต้องดูก่อนว่าเกียร์เนี่ยเนี่ย N P R N D เนี่ย D มีกี่เกียร์ปุ๊บสอง L เนี่ยอันนี้คือคลัตช์มีอะไรบ้างมีคลัตช์คลัตช์มีกี่ชุดอ่ะคลัตช์สองสามชุดอ่ะคลัตช์ศูนย์คลัตช์ C หนึ่งเออ C ศูนย์ C หนึ่ง C สองเราต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือ C ศูนย์ C หนึ่ง C สองตัวไหนแล้วก็ชุดเบรกอ่ะมีเบรกอ่ะ B หนึ่ง นะ B ศูนย์ B หนึ่ง B สอง B สามนะเห็นไหมเนี่ยเบรกนี่คือชุดเบรกอ่ะมีกี่ชุดมีสามชุดเราก็ต้องไล่ดูอันนี้คือชุดเบรก B หนึ่ง B B หนึ่งไอ B ศูนย์ B หนึ่ง B สอง B สามอันไหนคือชุดเบรกอันไหนคือชุดชุดใช้คือ C C หนึ่ง C ศูนย์ C หนึ่ง C สองตัวไหนเราต้องเราต้องดูก่อนว่าอะไรคือตัวไหนเราต้องเรียกให้ถูกก่อนแล้วก็ F นี่คือมันจะมีชุด one way นี่คือชุด one way ฟรีเขาเรียกฟรีฟรีคัต one way จะมีกี่ชุดสองชุดสามชุดมันก็จะมี F F ศูนย์ F หนึ่ง F สองนะไอ S ตัวนี้คือ solenoid คือชุดชุดที่ควบคุมด้วยไฟฟ้านะไฟฟ้าคราวนี้เราก็มาดูก่อนว่าไอ้ที่ว่าหนึ่งสองกระตุกเกียร์หนึ่งนะเกียร์เนี่ยหนึ่งหนึ่งแปดสองเนี่ยหนึ่งสองเราก็ต้องดูมองชุดไหนที่ว่ามันทำงานด้วยกันแล้วแตกต่างกันแล้วก็ไล่คู่เลยหนึ่งสองนะตัวนี้อ่า B สองเกียร์หนึ่งหายไปนะพอพอเข้าเกียร์สอง B ที่มันไม่เหมือนกันคือ B สองตัวหนึ่งละอ่าแล้วก็ไอ้นี่เหมือนกันหมดมีตัวนี้คือฟรีฟรีโอเคมันเป็น one way ปกติแล้วก็ดูอ่ะอันนี้คือ solenoid solenoid ก็ที่แตกต่างกันมีอะไรบ้าง แล้วก็ไล่เลยสอง สองตัวนี้ เอส สอง แต่ เอส หนึ่ง ทำงานเหมือนกัน เอส สอง งั้นนั้นพออาการหนึ่งสองกระตุก แล้วก็ที่เราเล็งได้คือที่แตกต่างกันก็คือ อ่ะมีแตกต่างคือ บี สอง ไม่เหมือนกันละไอหนึ่งไอนี่มาเหมือนกันปุ๊บ ไอตัวนี้ บี สอง เกียร์หนึ่งไม่มี ที่มันหายไป แล้วก็ ตัวนี้ เอส สอง โซนอย เอส สอง คือ solenoid อันนี้คือชุดเบรกเบรกสองที่เหมือนกัน แล้วก็มาไล่คืออีกอันนึงอาการคือ overdrive overdrive แล้วก็มอง overdrive คลัตช์ มันมีเนี่ยไม่เหมือนกันบ้างปึ๊บปึ๊บอ่ะตัวนี้ ตัวนี้นี่ overdrive นี้นะ overdrive กับสองนี่ที่ว่า overdrive กับสองที่ว่าเหมือนกันทั้งคู่นี้ บี สอง เนี่ย ซี หนึ่งไม่เหมือนกัน อันนี้ นี่ ซี สอง อันนี้มี ซี สอง แล้วก็ไล่จุดนี้ด้วยเอาไปประมวลผลว่าความเป็นไปได้ ถ้าเกิดเรารื้อมาแล้วโอถ้าไม่เจอสาเหตุ O-ring ไม่แข็งผ้าคลัตช์ไม่หมด อืมอันนี้ แล้วก็ไปไล่สุดโซน้อยไม่เป็นไรค่าไม่ขาดคราวนี้เข้าไปไล่ระบบไฟแต่เราต้องเอาเป็น step คือการวิเคราะห์งานคืออันดับแรกเลยสิ่งแรกเลยคือต้องรู้ว่าพวกนี้ก่อนว่า อันไหนคืออะไรอ่า แล้วก็เนี่ยมันจะมีอันนึงคือเนี่ยที่บอกว่าการเปลี่ยนเกียร์องค์ประกอบมันจะคือเนี่ยการขาเหยียบขาคันเร่งองศาขาคันเร่ง ปีกผีเสื้ออะไรพวกเนี้ย เกียร์มันก็จะเปลี่ยนก็ก็ต่อเมื่อการเหยียบของขาคันเร่งอะไรพวกนี้มันจะมีค่าให้ซึ่งเราต้องรู้ข้อนี้ด้วยว่าการเปลี่ยนชิปเป็นหนึ่งไปสองสองไปสามเนี่ยค่าขาคันเร่งเนี่ยความเร็ว input output สัญญาณที่ป้อนไปกล่องเนี่ย overdrive พวกเนี้ย มันใช้ไฟฟ้าเป็นตัวป้อน แล้วก็ระยะคลัตช์ด้วยแล้วก็เอานี่มาองค์ประกอบด้วยแล้วก็ดึงไอ้ข้อมูลพวกนี้มาเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะบอก นี่คือหัวข้อต้องรู้ บางคนทำมาคือไม่รู้เรื่องคือแค่ประกอบหรือ ออกประกอบเข้า มันง่ายแต่การวิเคราะห์งานที่ผมพยายามบอกแหละคือมันยาก มันจะมี อ่ะนี่อย่างนี้นะ อันดับแรกเราต้องรู้อันไหนคือ ซี หนึ่ง อันไหน ซี สอง อันนี้คือสมองกลนี่นะสมองกลว่าเรามันวาล์วพวกเนี้ย เนี่ย จะมีแกนวาล์วเห็นไหมในเนี้ยมันจะมีแกนวาล์วอยู่ว่า ไอ้เกียร์หนึ่งเกียร์สองอะไรพวกเนี้ยแกนวาล์วเนี้ยมันก็มีคู่มือให้ดู มีตัวหนังสือบอกนี่นะนี่นะ เช็คนะเช็คบอลวาล์ววาล์วหนึ่งวาล์วสองนะ มันก็จะบอก คือไอ้พวกนี้เราต้องรู้ด้วยเห็นไหม อันนี้เราก็ต้องรู้ด้วย พอรู้ปุ๊บมันเราสามารถจะ กำหนดคือตีวงตีวงให้มันแคบลงมาว่าอาการที่เป็นนี้ มันไม่ได้ไปเป็นทั้งลูกคือเราต้องหาสาเหตุว่าอาการเนี่ยถ้าเราเจอแล้วโอเคไปถ้าไม่เจออะไรเลยถ้าเกิดการยกเข้ายกออกมันไม่ใช่ของง่ายมันเสียเวลา ใครก็อยากทำรอบเดียวจบ พอใส่รอบแรกไม่จบมีปัญหาขึ้นมาไปให้เป็น นะ คนการว่าประกอบเกียร์หรือเข้าหรือออกกับใครก็ทำได้มันไม่ยากช่างไหนก็ทำได้แต่ปัญหาคือ เข้าใจลึกซึ้งกับระบบมันไหม นั่นแหละฮะ ปัญหาถ้าว่าเข้าใจลึกซึ้ง มันก็จะตรงจุดสมมติมันจะมีหนังสือมันผมก็บอกไม่ถูกแล้วทำไมผมต้องอ่านทุกวันทุกวันเพราะอะไร มันก็ไม่ใช่ของง่ายนะนี่อย่างเงี้ย มันจะบอกหมดเลยนะว่าเนี่ย เอส หนึ่ง เอส สอง shift valve อะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวแบตก็จะหมดโทรศัพท์มันก็ไม่ค่อยดีผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะโพสอะไรมากเท่าไหร่ เนี่ย เนี่ยมันจะมีองค์ประกอบว่า check ball ตำแหน่ง check ball อยู่ตรงไหน อย่างเกียร์ลูกนี้ผ่ามา check ball มันหายไปสองลูกแต่ผมก็ไม่รู้ แต่ว่าคือถ้าเราทำกลับไปเราก็จะใส่คืนไม่ได้เราก็ต้องดูวิเคราะห์ว่า มันมันมันมาแบบเนี้ยมันหายไปสองลูก ซึ่งปกติแล้วมันต้องมีมันหายไปได้ไงมีการรื้อเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือแล้วร่วงหายอะไรไม่เราก็ไม่รู้แต่ว่าเราทำไปเราก็ต้องเอาให้เต็มสมบูรณ์แบบที่สุดซึ่งมันก็มีข้อมูลเปรียบเทียบ อย่างเงี้ย นะ มันมัน มันก็เลยอยากจะบอกว่า บางทีก็โทรถามผมผมก็ไม่รู้ท่านประกอบยังไงนะมันจะมีบอกหมดเลยระยะคลัตช์เท่าไหร่ อย่างเงี้ยอันนี้ตัวนี้เรียกอะไร นี่ นี่เบรกสาม นะ บี สามแต่ที่เมื่อกี้ที่ขึ้นมันบอกอะไรนะไอ้ C C สองนะ B B เบรกสองคือตัวนี้ แล้วก็ อันนี้คือคลัตช์หนึ่ง อันนี้คลัตช์ศูนย์ C ศูนย์ C หนึ่ง C สอง C คือคลัตช์นะ C สองอันนี้เบรกเบรกเบรกสองนี่เบรกหนึ่งแล้วก็จะมีเบรกแบนอยู่เส้นหนึ่ง แล้วก็ชุดล่างก็เป็นเบรก เบรกมีสี่ชุดคลัตช์มีอยู่สาม เบรกสี่ชุดคลัตช์สามแล้วก็ one way อีกสาม หนึ่งสองแล้วก็สาม one way ซึ่งมันทำงานเป็นชุด เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจไปก่อนว่าเกียร์หนึ่งไปสองอะไรไปทำงานเรามองเอาให้ออกว่าคลัตช์ตัวไหนจับบ้าง เกียร์หนึ่งไปสอง คลัตช์ตัวไหนจับ อ่าแล้ว overdrive คลัตช์ตัวไหนจับแล้วก็มาหักล้างกันว่าโอกาสที่เป็นไปได้ ถ้าเรารื้อไอ้พวกนี้เปลี่ยนพวกนี้แล้วมันไม่หาย ถ้าถามว่าระยะคลัตช์จัดได้ไหมบอกถ้าว่าจัดได้คือรู้ไหมสเปคเท่าไหร่ ซึ่งมันจะมีบอกนะว่า เกียร์แต่ละตัวแผ่นคลัตช์ไม่เท่ากันมันมันรุ่นนี้มันจะมีหลายหลายตัวเนี่ย อย่างเงี้ยเพนเตอรี่เกียร์ มันก็จะบอกชุดนี้ ระยะเท่านี้ซึ่งมันจะมีสเปคให้ในแบบเนี้ย เนี่ยทำไมต้องอย่างนี้ อัดลมปุ๊บจับเท่าไหร่แรงดันเท่าไหร่ตามสเปคไหมเขาจะมีมีข้อมูลให้ให้เราเปรียบเทียบ ซึ่งถ้าถ้าทำประจำอย่างผมทำประจำผมจะรู้ว่าระยะมันต้องควรอยู่ที่เท่าไหร่ ไม่ต้องใช้เครื่องมือก็ได้เอาแบบใช้สัมผัส ใช้ความรู้สึกก็ได้เพราะว่าเราทำบ่อย แต่ถ้าเกิดคนไม่เคยทำเพิ่งเริ่มทำหรือยังไม่เจนจัดก็ ฟังฟังไว้บ้าง ผมก็ไม่ค่อยห่วงหรอกวิชาบอกหมดแหละ แต่บางทีเราไม่เห็นหน้างานแล้วก็ตอบไม่ถูก อย่างคือโทรศัพท์ช่วงนี้มัน มัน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 เสีย มันก็เลยไม่ค่อยจะเนี่ยเห็นไหม ซี หนึ่ง นี่คือ ซี หนึ่ง คัดหนึ่งเราก็ต้องเล็งอ่าน ซี หนึ่ง นี่คือตัวนี้นะ นี่ forward cut นะนี่คือเรียกว่า ซี หนึ่ง คือ forward cut ซึ่งมัน เข้าดีปุ๊บจับปั๊บเลย อันนี้ ซี ศูนย์ อันนี้ ซี สอง อ่ามันก็จะมีต้องเรียกให้ถูกก่อน อ่ามันก็จะมีซึ่งมันจะอยู่ใน ตำราอ้างอิงคือในคู่มือเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าตามมาตรฐานเขาแต่พอเรามาเปลี่ยนมาซ่อมอย่างนี้ อย่าลืมว่ามันมีการสึกหรอ ซึ่งจะเอาระยะเป๊ะๆตามคู่มือมันเป็นไม่ได้หรอก ตั้งแต่แรงดันแล้วเพราะมันใช้แรงดันเป็นหลักแล้วก็ค่าไฟฟ้าที่กล่องควบคุมนะมีการมีการเสื่อมค่ามันเสื่อมมันล้าค่าต้านทานมันเสียแล้วเราไปทำแบบสเปคแบบดังตามคู่มือปุ๊บกล่องคุณก็ไม่ได้เปลี่ยนใหม่ อืม แรงดัน torque เธอก็ได้เปลี่ยนไหมแรงดัน torque เทอร์ไบน์เท่าไหร่มันมีเครื่องเช็คเครื่องอัดเครื่องวัดว่าแรงดันเท่าไหร่เปรียบเทียบเนี่ย ซี สอง นี่คันสองตัวนู้น ที่เบรกที่เบรกแบนจับอยู่ มันจะทำงานเป็นชุด มันก็มีที่ที่ที่ test ที่ผมบอกว่าทำไมต้อง test มันจะมีระยะให้ ระยะของไอ้เขาเรียก end plate คือตัวท้ายแล้วก็ระยะไอ้ตัวเนี้ย แหวนรองมันจะมีแหวนรองให้กี่ตัวแหวนใส่ถูกไหมมีกี่ชั้นอย่างเงี้ยลูกปืนเนี้ยเนี่ยไอ้พวกนี้มีระยะหมด ยันมากเวลายันมากเวลาอัดฝาปั๊มลงไปปุ๊บตึงหมุนไม่ไป เกิดการความร้อนเสียดสีร้อนไหม้ นะมันก็ต้องมีระยะถ้าว่า มันจะมีบูทอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยสำคัญเนี่ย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  เนี่ยไอ้พลาสติกพวกเนี้ย พอใช้ไปนานๆมันกรอบเนี่ยพอกรอบปั๊บมีการสึกหรอ มีการไหม้ยิ่งถ้าบางลูกไหม้มาเลยนะมาไหม้มาปุ๊บ แล้วถ้าไม่เปลี่ยนไปเอาตัวเก่าใส่ปุ๊บ แต่พวกนี้จะมาชุดซ่อมอยู่แล้วแต่ถ้าเอาตัวเก่าใส่ไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้นระยะหาย แค่มิลสองมิลนี่ก็อันนี้มันวัดเป็นมิลนะ เอ็ม เอ็ม นี่คือมิลนะ อ่ามันคิดเป็นมิลมันไม่คิดเป็นเซนนะ มิลลิเมตร ระยะค่าความแข็งของสปริงพวกนี้ อย่างนี้ แล้วก็สปริงในลูกสูบอย่างเงี้ยอย่างนี้ไอ้เงี้ย อ่าในชุดลูกสูบแบบมันจะมีค่าว่า แต่อันนี้มันมีตัววัดหรอกแต่คือให้วัดระยะ สปริงตัวความหนาของสปริงเท่าไหร่มันจะมี บอกในนะในหนังสือซึ่ง เนี่ยมันจะบอกหมดแต่ว่าปัญหาคือ เราต้องเข้าใจมันด้วยมันไม่ใช่ของง่ายนะ บางทีถามผมว่าผมก็ผมก็ไม่รู้ว่าพันประกอบยังไงอะระยะคัดท่านจัดยังไงอะชุดเบรก ได้เผื่อไหมเผื่อการสึกหรอไหมแล้วก็ไอ้พวกวาล์วพวกนี้ได้เขี่ยดูไหมบางทีเขี่ยเด้งเป้งเป้งเป้งแต่ว่าโอเคเด้งยิงอยู่เพราะแรงสปริงดีกลับ แต่อีกอันนี้คือมันหลวมไหมมันรั่วไหมล่ะ จะได้วัดดูไหมได้ลมอัดดูไหมอ่าเนี่ยมันมีมีมีแกนวาล์วเนี่ย รั่วได้ไหม นะแล้วก็ไอ้พวกเนี้ย เช็คบอลกองเกินอะไรพวกนี้ คือใส่ถูกตำแหน่งไหมใส่ครบไหม ซึ่งมันไม่เห็นมันตอบไม่ได้เพราะพอเราผมไม่ได้ทำแต่ว่าท่านท่านบอกเปลี่ยนแล้วใช้ได้ ถ้าได้ก็ต้องได้มันก็ต้องไม่มีปัญหาถ้ามันมีปัญหาแสดงว่ามันไม่ได้มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็เป็นไปได้จากการประกอบแบบนี้ ข้อมูลต่างๆนี้คือระยะระยะอะไรพวกนี้ เนี่ย การรุนอะไรพวกนี้มีผลหมดถ้าว่าตัวนี้ มั่นใจแล้วโอเค มันก็มีอีกเล่ม อีกเล่มนึงมันก็จะบอกเกี่ยวกับเนี่ย เกี่ยวกับการ นี่แหละการประกอบอะไรพวกนี้แหละ ระยะไฟฟ้า ได้วัดค่าเนี่ยขาคันเร่งนี่มันใช้องค์ประกอบของเครื่องเครื่องยนต์ด้วยนั่นนี่ ตำแหน่งคันเกียร์องศาคันเกียร์เวลาตั้งเนี่ยปุ๊บ มันก็จะมีบอกเท่าไหร่เท่าไหร่สัญญาณ อ่ะนี่นี่คือค่ามันเลย นะ เป็นตัวเลขหมด องศาปีกผีเสื้อหรือขาคันเร่ง ที่เปิดปุ๊บ มันจะวัดเกียร์หนึ่งไปสอง นะ สองไปสามสามไปสี่นี่คือระยะ ปีกผีเสื้อ แรงดันควรอยู่ที่เท่าไหร่ปิดเท่าไหร่มันก็จะบอก step มาตำแหน่งเกียร์ ตัวนี้มีผลหมด shift point นะ เห็นไหม ไม่ว่าขับสองหรือขับสี่ ค่าเดียวกันแต่ปัญหาคือ ท่านต้องรู้ดีด้วยอุณหภูมิวัดระดับน้ำมันเกียร์ติดเครื่องร้อน นะ หรือว่าภาษาอังกฤษ นะแล้วนี่คือรหัสมัน part สามศูนย์สี่ศูนย์ แอล อี หน้าตาเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ขับสี่ เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลไอ้นี่สำคัญคือท่านต้องรู้ตรงนี้ก่อนว่าเกียร์หนึ่งคลัตช์ตัวไหนทำงานอะไรทำงานบ้างโซนอยตัวไหนทำงานบ้าง เบรกตัวไหนบ้าง อ่า นะเนี่ยเกียร์สอง คลัตช์ไหนทำงานบ้างเราก็ตีคู่มา เวลามันมีการกระตุกเกียร์ไหนเกียร์ไหนเราก็จะมองออกว่าโอเคไอชุดระยะคลัตช์คลัตช์จับไหมแต่นี่ที่รื้อมาคือไอตัวเนี้ยที่ว่ามัน บี สองเนี่ย เบรกสองเนี่ยอันเนี้ยคือถอดปริ้นออกดึงมาได้เลยปกติมันต้องโอลิมันแข็งไง เนี่ยเนี่ย คือเห็นแล้วว่าที่มันแข็งมันมีการกระตุกเนี่ยแบนแต่แต่เลย แข็ง โอลิงแข็ง แต่ว่าคลัตช์มันก็ไม่หมดหรอก รุ่นนี้ไม่ค่อยหมดไม่ค่อยร่อนหรอก แต่ถ้าโอลิงแข็งก็เหมือนกับระยะคลัตช์ไม่ได้แรงดันมันที่ป้อนมามันรั่วได้พอรั่วได้มันก็เกิดการจับที่ไม่แน่น บวกกับองศาของขาคันเร่งที่เหยียบไปการเปลี่ยนเกียร์มันก็เลยวืด พอแรงดันเต็มปุ๊บมันสั่งให้ตัวน้อยเปิดจับปั๊บมันก็แรงกันแบบกระชากเหมือนกับเราเร่งคันเร่งแล้วเราปล่อยคลัตช์อ่ะ มันก็เลยตึงประมาณเนี้ย ถ้าว่า แก้พวกนี้แล้วเปลี่ยนโอลิงแล้วไม่หายยังกระตุกอยู่แล้วก็ขั้นตอนที่สามก็ แล้วก็ต้องไปไล่ตรงนี้ solenoid วัดค่าต้านทานดูโอเควัดให้ได้อยู่แล้วว่าเสียไม่เสียคราวนี้ก็ต้องไปวัดไฟที่ป้อนจากกล่อง กล่อง ที ซี เอ็ม มันอะที่ว่าป้อนมา solenoid อะมันมาไหมมากี่โวลต์เซนเซอร์ต่างๆพวกนี้เซนเซอร์ input output เนี่ยซึ่งข้อมูลตัวนี้มันอยู่ที่กล่องผมไม่สามารถวัดให้ได้เพราะมาจากเกียร์อย่างนี้แล้วก็ต้องไปจับคอมจับอะไร ที่ตัว กล่องทีนึง ผ่านปลั๊ก โอ บี ดี มันจะมีขั้นตอนให้ซึ่งใช้เครื่องมือ เพราะทางพิเศษถ้าไม่มีเครื่องมือก็ต้องใช้มิเตอร์วัด มันก็ต้องตามค่านี้ว่ามากี่โวลต์ เนี่ย กี่โวลต์เจ็ดถึงสิบหกโวลต์ อืมอ่าแล้วค่าต้านทานได้กี่โอห์มมันก็จะบอกมาว่า เป็นหัวข้อว่ามันให้เช็คว่าอันนี้ขั้นตอนที่หนึ่งมาไหมอ่าข้ามมาขั้นตอนที่สองอะไรมันจะบอกประมาณนี้เปิดแจ on ที ซี เอ็ม นี่คือข้อมูลขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนไฟฟ้าถ้าว่าแก้ตัวนี้ แก้นี่ คือทุกอย่างโอเคหมดแต่ยังมีอาการก็ ไปไล่ไฟฟ้า ผมบอกว่ามันยากกว่าเครื่องยนต์เพราะอะไรเพราะว่ามัน มันรับกำลังมาจากเครื่องยนต์ด้วยถ้าว่าเครื่องยนต์มีปัญหา เกียร์มันก็รับค่าไม่ได้ตามสเปคที่ของมันควบคุมมันสั่งการไว้สิ่งที่ตามมาก็คืออาการที่เกิด แล้วก็อย่าเพิ่งฟันธงว่าเป็นตะเกียร์ นะฮะบางทีก็เราต้องดูด้วยว่าเครื่องยนต์มีปัญหาไหมสมบูรณ์แบบไหมถ้าไม่สมบูรณ์แบบ ไอ้อย่างนี้แก้ไปก็ไม่จบ นะอันนี้แต่ว่าเนี่ยโอเคเห็นหน้างานว่าไอ้ตัวเนี้ยเห็นแล้วจะจับว่าโอลิงมันแข็งนะ แผ่นคลัตช์มันก็มีการสึกหรอยุบแล้วก็ประเก็นก็ขาดหัก เอาลิงพวกนี้จะแข็งหมดเลยลูกสูบมีการรั่วเกิดขึ้น อย่างเงี้ยโอเค ถ้าว่าไฟไม่โชว์ มีโอกาสจบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่จบมาก็ง่ายมากแค่แค่แค่ไล่ระบบไฟ นะแต่ว่ามันต้องเป็นขั้นตอนเป็น step ไปก่อนเอาที่เห็นนี่คืองานเป็นงานต้องเปลี่ยนตาม อายุการใช้งานมันอยู่แล้วคือมันสึกหรอ เราเห็นว่าโอเคเอาลิงมันแข็งนะ คือรถมันกี่ปีแล้วล่ะไม้สองสามแสนมันก็มันก็สมควรแล้วล่ะ นะแต่ว่าโอเคแล้วก็แผ่นคลัตช์มาใหม่ระยะใหม่แล้วก็จัดใหม่หมดพวกชุดเอซีเซอร์พวกนี้เราเปลี่ยนมาหมด test ก่อนกันรั่วไหมรั่วระยะเท่าไหร่นี่คือมันสามารถตรวจสอบได้ชิ้นงาน อ่าอย่างเงี้ยวาล์วเบอร์รั่วไม่สามารถตรวจสอบได้ชิ้นงานแต่ว่าระบบไฟฟ้าต้องใช้เครื่องมือ ใช้ มันต้องอยู่ที่รถคือพร้อมที่ทำงานมันถึงจะ เช็คได้แต่อย่างเงี้ยมันเช็คได้แค่หน้างานที่เห็น นะข้อมูลมันก็เป็น step อย่างนี้บางทีถามผมมาผมก็ ไม่ใช่ไม่รู้ รู้แต่ผมไม่รู้จะเริ่มยังไงจะบอกท่านยังไงว่า เพราะท่านบอกว่าทำโอเคทุกอย่างโอเคหมดปุ๊บแล้ว ในเมื่อโอเคมันก็จะให้ผมไปแก้อะไร ผมจะไปช่วยไงผมไม่ไม่อยากช่วยก็อยากช่วยหมดแหละใครถามผมก็บอกหมดแหละแต่ว่าปัญหาคือผมไม่เห็นหน้างานผมไม่รู้ท่านทำไงระยะเบรกแบนได้ไหมอะไรได้ไหม มันก็ไม่รู้คลัตช์จัดยังไง ห่างกี่มิลกี่มิลผมก็ไม่รู้ ถ้าบอกได้ไหมได้อะได้ผมก็ถ้าได้แบบไกลเป็นเหรอเนี่ยใช่ไหม มันมีผลหมดนะพวกนี้มีผลหมดผมถึงบอกว่า มันสำคัญนะ อะไรข้อมูลดีก็บอกให้ไม่ห่วงหรอก แต่ช่วงนี้โทรศัพท์มันเสียผมก็เลย อ่าพอดีเนี่ย อันนี้ก็เลยเลิกอ่ะมีเกียร์เข้ามาอ่ะเลยอธิบายให้ฟังว่าอาการกระตุกนะ แก้ยังไง ควรจะดูจุดไหนงานเกียร์มันละเอียดมากน้อยขนาดไอ้พวกพวกเนี้ยเม็ดซุ้มเม็ดทรายตกปกไปได้เลยล้างต้องเป่าให้เอี่ยมก่อนประกอบแต่บางคนเนี่ยสำคัญ วาล์วทุกตัวที่ผมบอกที่ให้ดูหนังสือนะมันมีคู่มือเราต้องเทียบตามตำราด้วย แต่ไม่ใช่ว่าให้เหมือนแต่คือเอาเปรียบเทียบ ไอ้จะให้สเปคตามตำราเลยไปไม่ได้หรอกเพราะมันมีการสึกหรอมีการใช้งาน แต่คือเราต้องคำนวณคำนวณตามหัวเราต้องคำนวณตามว่ามันสมควรยังไงยังไงมันต้องมีการพลิกแพลงดัดแปลง นี่คือช่าง นะครับ คนเป็นไม่เป็นดูไม่ยากหรอก แต่อธิบายได้ทำทำคืออธิบายอย่างเงี้ยได้ หรือผมก็ไม่เคยเรียนผมก็กองอย่างเงี้ยไงก็ประกอบถูกนะเออนั่นคืออันเนี้ยเป็นเป็นจริง ไม่มั่ว อธิบายได้คุยได้รู้เรื่องคุยอย่างนี้ได้รู้เรื่องโอเคอันนี้ไม่มั่ว แต่บุคคลถามปุ๊บเงียบ อ่ะก็รู้เอาเนาะ นะไม่ว่า ทางการทำมันตัวช่วยไป โอเควันนี้ก็ยี่สิบสามนาทีแล้ว ถ้าฟังจบก็คุณจะได้ความรู้นะไม่ได้ฟังไม่จบก็ตามนั้นแหละ คุณนายครับนี่